เลื่อนลงมาจำผิดได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
อุ้ยเก่งอ่ะอุ้ยเก่งอ่ะ มันยาวไหมมันไกลไหมถามจริงมันไกลไหม
มันไกลอยู่
ก็เลื่อนไงนี่มันเป็นกระปุกเราจะแก้หน่วยนะ
พี่อย่าใส่อารมณ์พี่อย่าใส่อารมณ์
ไม่ใส่อารมณ์ ไม่เอาเมาส์ไปจิ้มมันจะขึ้นไหมล่ะ
พี่สอนดีๆอย่าใส่อารมณ์
ไม่ได้ใส่อารมณ์มานี่มันกระป๋อง
มันก็อันที่สอง
แล้วต้องมานั่งเลื่อนมันเสียเวลาเจ๊ โอ้ยให้เลื่อนมึงเลื่อนซะสุดซอยเลยให้เลื่อนมึงเลื่อนซะสุดซอยเลยให้เลื่อนมาแค่ตรงกลาง
อ๋อ
โอ้ยมึงแก้ข้อมูลตรงกลางคือตรงกลางมึงเลื่อนมาขวาตรงกลางมันก็เลยสิ
อ้าวแล้วมันเลยอันไหนล่ะ
อ้าวหาไม่เจอทีเนี้ย
อ้าวก็พี่บอกให้เลื่อนลงอ่ะ
ก็แค่หน่วยนับกับหน่วยเบิก
ก็แค่นี้
เลื่อนไปดูตรงหัว
ก็แค่ช่องนี้
ใช่มันใกล้หรือยัง
ก็เนี่ยมันก็อยู่ตรงกลาง
ใกล้แล้ว ก็แก้สิ
ก็พี่ให้กูเลื่อนทำไม
กูทำเอง นี่แหละแก้ไปเลย
ไม่
งานใครเถียงกันเกือบตายงานใคร
งานครับงานกูงานกูงานกู